นายตันติกรนพพรมอยู่ที่ตำบลบางโครัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน 8,000 เม็ดและยาไอซ์จำนวน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน
100 กรัม ซึ่งจับกุมได้ที่บ้านเลขที่ 20/2 หมู่ที่ 1 ตำบลวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
จัดกิจกรรมจิตอาสาพช. มุ่งมั่นทำความดีด้วยหัวใจครับ
โดยเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับ
นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรกรมการพัฒนาชุมชน
ว่านายสมหมายมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ตำบลวังเย็นอำเภอเมืองนครปฐม
เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพช.มุ่งมั่นทำความดีด้วยหัวใจเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ซึ่งจะนำยาเสพติดค่ะมาจำหน่ายบริเวณหมู่ที่ 1 ค่ะตำบลวังเย็นอำเภอเมืองนครปฐมเป็นประจำ และเมื่อเวลา 5:30 น. ของวันที่ 10 มีนาคม 2564 ภายใต้การอำนวยการสั่งการของนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนางสรัญพัฒน์ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด
พร้อมผู้เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ได้มอบหมายให้ชุดรวบรวมตรวจสอบข่าวสาร
โดยจัดขึ้นที่วิหารมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
107 ค่ะ บูรณาการร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดนครปฐม
ทั้งนี้รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์แก่สังคมชุมชนและประเทศชาติ
ร่วมกันขยายผลผู้ค้ายาเสพติด ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจำนวน 2ราย และได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เมทแอมเฟตามีนยาบ้าและยาไอซ์ค่ะไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำแนวทางจิตอาสาพระราชทาน
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายด้วย
มาจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาโบราณสถาน
ทั้งนี้ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ. เมืองนครปฐมเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อันเป็นมรดกอันทรงคุณค่ายิ่งของประเทศ จากนั้นคณะผู้บริหารและผู้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งและร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพช.มุ่งมั่นทำความดีด้วยหัวใจด้วยการทำความสะอาดภายในวิหารและบริเวณวิหารพระมงคลบพิตรกวาดใบไม้บริเวณโดยรอบนะครับทำความสะอาดตะเกียงทำความสะอาดห้องน้ำชายหญิงเป็นต้นนะครับ